สวัสดีครับกลับมารู้ทันประเทศไทยกันเช่นเคยครับรายการเรารายการสดถ่ายทอดสดจากท่าพระอาทิตย์นะครับส่งตรงไปยังท่านผู้ชมทางบ้านเป็นประจำทุกวันทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับวันนี้สาระที่เราเตรียมไว้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับหลังจากที่เราได้สภาร่างรัฐธรรมนูญมาแล้วเราก็กำลังจะได้กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเร็วๆนี้นะครับซึ่งกระบวนการที่จะนำไปสู่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้มีหลายท่านเป็นห่วงกันมากนะครับว่าในระหว่างนั้นจะมีกระบวนการทางการเมืองนอกสภาเคลื่อนไหวอยู่อย่างคับคั่งเราจะมีมุมมองต่อพลังเคลื่อนไหวนอกรัฐสภาหรือว่านอกสภาร่างรัฐธรรมนูญอย่างไรจะแปลไปในทิศทางที่สร้างสรรค์ได้อย่างไรวันนี้เราจะมาพูดคุยกันตรงนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะพูดคุยกันในรายการวันนี้ก็คือเรื่องราวของกฎอัยการศึกซึ่งก็คือพรบกฎอัยการศึกนั่นเองนะครับหลังจากที่มีรัฐประหารก็มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติกฎอัยการศึกกฎหมายตัวนี้สำคัญอย่างไรกฎหมายตัวนี้มีแง่มุมในทางนิติศาสตร์อย่างไรแล้วก็มีอำนาจ ให้อำนาจกับเจ้าหน้าที่ที่สามารถกระทำอะไรที่กระทบกับชีวิตของประชาชนอย่างเราๆได้บ้างวันนี้เราจะมารู้ทันกฎอัยการศึกกันนะครับเพราะว่าจนกระทั่งวันนี้กฎอัยการศึกก็ยังมีผลบังคับใช้อยู่นะครับหลายๆท่านอาจจะไม่รู้สึกว่าเอ๊ะขณะนี้กฎอัยการศึกยังบังคับใช้อยู่หรือจริงๆแล้วยังบังคับใช้อยู่เพราะว่าเมื่อวันเด็กพลเอกสนธิท่านก็ยืนยันว่าถ้าหากมีเหตุร้ายก็จะใช้ อำนาจตามกฎอัยการศึกทันทีนะครับนี่คือเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับช่วงนี้เดี๋ยวเรารีบพักกันเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมารู้ทันประเทศไทยกันครับ
Isuzu D-Max Super Common Rail รุ่นใหม่ของโลก พิสูจน์แล้ว 5 วัน 2,150 กิโลเมตร ทุกภาคของประเทศ ด้วยอัตราประหยัดน้ำมันสุด